สวัสดีค่ะเด็กๆเรามาเจอกันอีกแล้วนะคะคุณอานะคะคุณอาสอนวิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่2วันนี้คุณอาจะนำเสนอเรื่องสระเออ ไปติดตามกันเลยนะคะ ก่อนที่เราจะเรียนรู้ในเรื่องราวต่อไปนะคะเด็กๆเราต้องมารู้ถึงจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนเมื่อเด็กๆเรียนแล้วเด็กๆจะได้อะไรนะคะนักเรียนสามารถอ่านออกเสียงคำที่มีสระเออได้ถูกต้องนักเรียนสามารถแยกเสียงและรูปของสระเออได้ถูกต้อง นักเรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียนดีและทำงานส่งตรงเวลาที่กำหนดนี่คือจุดประสงค์นะคะ เด็กๆทราบถึงจุดประสงค์ไปแล้วเด็กๆมาดูตัวชี้วัดนะคะตัวชี้วัดเนี่ยมีไว้เพื่อ ให้รู้ว่าเมื่อเด็กๆเรียนแล้วเด็กๆจะได้อะไรในตัวชี้วัดในแต่ละหัวข้อและเด็กๆจะต้องผ่านด้วยนะคะในตัวชี้วัดในแต่ละข้อนะคะ เรามารู้จักสระเออกันนะคะสระเออเป็นสระเสียงยาวประกอบด้วยสระเอและตัวอนะคะ สระเออเขียนไว้ข้างหน้าก็คือสระเอและเขียนไว้ข้างหลังก็คือ ตัวอนะคะแต่มีข้อแม้ว่า ถ้าไม่มีตัวสะกดก็จะเหลือสระเอกับสระอเช่นคำว่า เธอทอเออเธอรอเออเรอจอเออเจอมอเออเมอพอเออเผอตอเออเตอพอเออเพอ บอเออเบอเห็นไหมคะพยัญชนะต้นตัวแรกแล้วก็ตามด้วยสระเออแล้วก็ลงเป็นคำนะคะนี่คือไม่มีตัวสะกดเรามาดูตัวที่มีตัวสะกดกันต่อเลยนะคะเด็กๆสระเออที่มีตัวสะกดนะคะเด็กๆสระเออเป็นสระเสียงยาวนะคะผสมด้วยสระเอและตัวอสระเออเขียนไว้ข้างหน้าและข้างหลังพยัญชนะและคงรูปแต่ถ้ามีตัวสะกดออ่างจะหายไปกลายเป็นสระอิและมีตัวสะกดนั้นๆเช่น ตอเออมอเติม ขอเออนอเขินดอเออมอเดิม บอเออกอเบิก ชอเออนอเชิญพอเออดอเปิดเห็นไหมคะออ่างจะหายไปออ่างจะกลายเป็นสระอิแทนนะคะแล้วก็มีตัวสะกดของแม่นั้นๆนะคะยกเว้นมีอยู่หนึ่งตัวไปติดตามกันเลยตัวไหนเอ่ย สระเออผ่านไป2รูปแบบนะคะมีทั้งตัวสะกดและไม่มีตัวสะกดทีนี้สระเออที่มีตัวสะกดนะคะ จะเปลี่ยนออ่างเป็นสระอิยกเว้นนะคะยกเว้นตัวสะกดที่เป็นยอยักษ์นะคะ จะมาแทนออ่างนะคะ คือไม่ได้เปลี่ยนเป็นสระอิแต่ออ่างก็จะหายไปแล้วเป็นยอยักษ์แทนนะคะเช่นตอเอยอเตยขอเอยอเขยนอเอยอเนย มอเอยอเมยทอเอยอเทยชอเอยอเชยนี่เห็นไหมคะ มีตัวสะกดสระออ่างตัวสุดท้ายจะหายไปเปลี่ยนเป็นสระอิยกเว้นยอยักษ์นะคะถ้ามียอยักษ์สะกด จะไม่มีสระอิแต่ยอยักษ์จะมาแทนออ่างยกเว้นบางคำที่มีตัวสะกดสระเออจะคงรูปเดิมเช่นเทอมกับเทอมนะคะ ต่างกันตรงมอม้ากับยอหญิงนะคะเทอมกับเทอม นะคะเด็กๆเดี๋ยวจะมีวิดีโอการ์ตูนเกี่ยวกับสระเออให้ดูนะคะเด็กๆไปติดตามกันเลย
สระเออเป็นสระเสียงยาวสระเออนั้นประกอบไปด้วยสระเอและตัวอ สระเออนั้นจะเขียนไว้ข้างหน้าและข้างหลังพยัญชนะต้นและจะคงรูปสระเมื่อไม่มีตัวสะกดเรียกว่าสระเออคงรูปนะคะ ตัวอย่างเช่นชอเออเชอหรือกระเชอเด็กๆดูภาพประกอบนะคะ มอเออเมอหมายถึงละเมอ กลอเออเกลอหมายถึงเพื่อน แต่เมื่อมีตัวสะกดสระเออออ่างจะเปลี่ยนรูปเป็นสระอิเรียกว่าสระเออเปลี่ยนรูป ตัวอย่างเช่นดอเออนอเดิน ปอเออดอเปิด ปอเออมอเติม ลอเออกอเลิก ถ้าสระเออนั้นมียอยักษ์เป็นตัวสะกดตัวออ่างนั้นจะหายไป เรียกว่าสระเออลดรูปตัวอย่างเช่นคอเอยอเคยหมายถึงตัวเคยที่เอาไว้ใช้ทำกะปิสำหรับตำน้ำพริกนะคะ ตอเอยอเตยหมายถึงใบเตยเด็กๆคงจะคุ้นเคยกันดีนะคะใบเตยนี้เราจะมาทำขนมนะคะเมื่อขนมนั้นใส่ใบเตยขนมนั้นก็จะมีกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ ในสระเออนั้นจะยกเว้นคำว่าเทอมและเทินจะไม่เปลี่ยนรูปแม้ว่าจะมีตัวสะกด เด็กๆทราบไหมคะทำไมคำว่าเทอมและเทินจึงไม่เปลี่ยนรูป คำตอบก็คือเพราะคำว่าเทอมและเทินเป็นคำโบราณจะใช้วิธีการคงรูปในพยางค์ที่มีตัวสะกด คำเขียนในโบราณนั้นมีตัวอย่างอย่างเช่นคำว่าเพลิงแต่ในปัจจุบันนั้น ตัวอนั้นจะเปลี่ยนรูปไปเป็นสระอิเพราะฉะนั้นคำว่าเพลิงจึงไม่มีตัวออยู่ด้วยในปัจจุบัน คำว่าเดิม คำว่าเลิกคำว่าเสกก็เช่นเดียวกัน ต่อไปเรามาเล่นเกมหาคำสระเออกันค่ะลองหาคำสระเออกันสิคะดูซิว่ามีคำว่าอะไรบ้าง เด็กๆอ่านเรื่องนี้แล้วลองช่วยกันหาคำสระเออนะคะ เด็กๆคงจะหาคำสระเออกันได้หลายคำทีเดียวเอาละค่ะเรามาดูกันสิคะว่าสิ่งที่เด็กๆหานั้นตรงกับของคุณครูหรือเปล่า คำแรกคือคำว่าเทอมคำต่อไปค่ะเสมอ กระเชอ คำว่าเชิด เพลิง เกิง เกิน เชิญ เริ่ม เขิน และคำว่าเอยค่ะ เด็กๆ หาคำสระเออได้ครบไหมคะ ถ้ายังหาไม่ครบลองกลับไปทบทวนอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เอ เดินนำหน้าออ่างตามมาผสมกันเป็นเอ เอ เดินนำหน้าออ่างตามมาผสมกันเป็นเอ เออเฮอเธอละเมอเมอเสมอก็มีสระเอ เกอเพอเจอกระเชอเอออย่าเพลอก็มีสระเอ เรามาเรียนคำอามาเรามาเรียนคำสระเอ เรามาเรียนคำอามาเรามาเรียนคำสระเอ เชิญเพลินเกินเนินเดินเปิ่นบังเอิญล้วนเป็นสระเอ เชิญเพลินเกินเนินเดินเปิ่นบังเอิญล้วนเป็นสระเอ เอนั้นมีตัวสะกดออ่างละลดแปลงรูปอีแทนเอนั้นมีตัวสะกดออ่างละลดแปลงรูปอีแทน เรามาเรียนคำอามาเรามาเรียนคำสระเอ เรามาเรียนคำอามาเรามาเรียนคำสระเอ เคยเลยใบเตยเนยเอ่ยเฉยเมยล้วนเป็นสระเอ เคยเลยใบเตยเนยเอ่ยเฉยเมยล้วนเป็นสระเอ เอนั้นแม่เกยสะกดออ่างละลดหายวับหมดเลยเอนั้นแม่เกยสะกดออ่างละลดหายวับหมดเลยเรามาเรียนคำอามาเรามาเรียนคำสระเอ เรามาเรียนคำอามาเรามาเรียนคำสระเอ เทินเทิมและเกิลคำเก่าโบราณล้วนเป็นสระเอ เทินเทิมและเกิลคำเก่าโบราณล้วนเป็นสระเอ เอนั้นมีตัวสะกดออ่างไม่ลดจำไว้ให้ดีเอนั้นมีตัวสะกดออ่างไม่ลดจำไว้ให้ดี เรามาเรียนคำเออมาเรามาเรียนคำสระเออเรามาเรียนคำเออมาเรามาเรียนคำสระเออ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆเข้าใจมากน้อยเพียงใดมา ทีนี้เรามาทดสอบความรู้กัน มาสรุปความรู้ด้วยการช่วยกันตอบคำถามนะคะเด็กๆข้อ 1 รูปในข้อใดเป็นรูปของสระเออกอไก่ออ่างขอไข่ ขอควายเด็กๆคิดว่าข้อไหนคะ เดี๋ยวเราจะมีเฉลยตอนท้ายนะคะไปผ่านข้อ 2 ข้อ 1 ผ่านไปแล้วข้อ 2 ค่ะสระเออเป็นสระเสียงใดกสระเสียงสั้นขอสระเสียงยาวคอสระเสียงสูง เด็กๆคิดว่าข้อไหน ตอบเลยนะคะเดี๋ยวดูจำไว้ด้วยนะว่าตัวเองตอบว่าอะไรนะคะจดในสมุดก็ได้ข้อ 3 สระเออเขียนไว้ส่วนใดของพยัญชนะต้นก A อยู่หน้า ออยู่หลัง ขอ ออยู่หน้า A อยู่หลัง คอ A และ ออยู่หลังนักเรียนคิดว่าข้อไหนถูก เลือกข้อที่ถูกต้องไว้นะคะเดี๋ยวเรามาเฉลยกันตอนหลังนะคะไปต่อค่ะ มาต่อข้อ 4 กันนะคะเด็กๆเมื่อสระเออมีตัวสะกดออ่างจะแปลงร่างเป็นอะไร กแม่นอากาศขอแม่ตะคูคอสระอี เด็กๆคิดว่าข้อไหนนะคะจดไว้นะข้อ 5 คำในข้อใดเป็นคำ สระเออแปลงร่าง คำในข้อใดเป็นสระเออแปลงร่างกอำเภอขอชักกะเยอคอวันเกิด 5 ข้อเด็กๆคิดว่าข้อไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูเฉลยกันนะคะเด็กๆพร้อมกันหรือยัง เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆถูกกันไหมถูก ครบทั้ง5ข้อไหม นะคะเก่งมากเลยนะคะตบมือรัวๆเลยนะคะสำหรับคนที่ถูกครบ5ข้อนะคะเก่งมากจริงๆค่ะทีนี้เราไปทำแบบฝึกหัดกัน เด็กๆคะงานครั้งนี้เป็นการเขียนตามคำบอกนะคะคำที่ใช้สระเออ คุณครูจะมีคำให้คุณครูประจำชั้นอ่านให้เด็กๆฟังนะคะ20คำให้อ่านคำละ2ครั้งและเด็กๆก็เขียนลงไปนะคะทุกครั้งที่ทำงานอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่เขียนวันที่วันเดือนปีพศให้ชัดเจนแล้วขีดเส้นใต้ แล้วเขียนคำสั่งว่าเขียนตามคำบอกนะคะนี่คือการสมมุตินะคะบรรทัดหนึ่งเด็กๆเขียนได้3คำหรือ4คำก็แล้วแต่นะคะ คุณครูเขาจะอ่านให้เด็กฟัง2ครั้งต่อ1คำนะคะเมื่อครบ20คำแล้วเด็กๆก็ขีดเส้นใต้ ส่งในไลน์ส่วนตัวครูประจำชั้นนะคะเพื่อเก็บคะแนน10คะแนนเด็กๆอย่าลืมนะคะ คำทุกคำอยู่ในนี้หมดแล้วนะคะคำง่ายๆด้วยเด็กๆต้องฝึกเขียนฝึกอ่านเยอะๆนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆเขียนได้ไหม เขียนได้นะคะเพราะเด็กๆเก่งอยู่แล้ว คุณอาก็หวังว่าเด็กๆคงจะเขียนได้และเขียนถูกต้องด้วยได้คะแนนเต็มๆทุกคนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะเด็กๆอย่าลืมดูแลตัวเองเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วเราเจอกันใหม่นะคะ